สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ไหนพูดดิเนาะ เบอร์พูดเร็ว พูดเร็ว ฮัลโหล อ๋อ
ก้มหัวอย่างทาสเลย
ชมยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
วันนี้อาการเจ็บคอดีขึ้นแล้วครับ
ไม่สบายเหรอคะ แล้วดูแลตัวเองยังไงคะ
ผมดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อน
ไหน จบแล้วเหรอ
และอม
พูดต่อไหม
ซิลน้ำผึ้งมะนาว
พูดจบแล้วเหรอ
ซดซิลน้ำผึ้งมะนาว ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการเจ็บคอ
เออจะพูดอะไร ไหนพูดอีกไหม
ผิวคล้ำ
ว่าจะพูดอีกไหมครับ
จะทำยังไงใหม่นีเวียเซรั่ม
จะพูดอีกไหมลุง
หน้าแห้งยังสาย
หืม ไม่พูดแล้วใช่ไหม วันนี้น้องเปอร์ครบ3 เดือน แล้วครับผม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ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  <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย